อ่าสวัสดีท่านผู้ชมและเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวลดเสียงก่อน <coughs> โอเคนะวันนี้อ่าอยู่กับผมเช่นเคยกับนายไอซ์นะครับ หรือกาไอซ์ ไม่เป็นไรชื่อเฟซนี้เอ้ยชื่อไลน์นี้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ก็ เดี๋ยวนะ <coughs> คืออัปเดตมาใหม่นะครับผม นะ ก็จะเป็นพวก อีเวนต์จี้นั่นเอง ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีการรวมฟิกนะครับผม ก็โปรโมชั่นเพชร ตามเดิมรวมแสงสว่างแล้วก็วัตถุแสงสว่าง แสงสว่างในธรรมชาติ แสงแห่งเกียรติยศ อืม มันเอาไว้เปลี่ยนออฟรีออฟนะฮะ หรือเปล่า อ่า วัตถุแสงสว่าง S ไม่แน่ใจ วัตถุแสงสว่าง S น่าจะเอาไว้ ธรรมดานะครับ ส่วนเหนือธรรมชาติน่าจะเอาไว้บวก เป็น S บวกหรือเปล่า อืม ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่อืม พอมันมีแบบนี้ออกมาก็ เริ่มงงนะครับผม เอามาที่รางวัลการเล่นนะครับ หนึ่งรอบได้หนึ่งหมื่น สามรอบได้ยี่สิบเพชร ห้ารอบได้เครื่องรางพรีเมียมคูณห้า แล้วก็การเล่นต่างๆได้ คูปองนำโชค S นะครับ แต่เป็นคลาส A นะครับ อ่า ไม่ต้องงงนะครับ ผมก็งง คือมันเป็น S S นะครับ แต่เป็นคลาส A เออ เอาตามที่มันบอกมาแล้วกัน ลดค่า G ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดสุ่ม แล้วก็ลดค่าอัปเกรดนะครับ ได้ของก็ตามอีเวนต์เก่านะ ได้ของก็จะได้รับจี้วัตถุแสงสว่างอะไรไปตามนั้นแหละ ก็เอามาทำอะไรก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เอาเป็นว่าผมก็ไม่รู้นะ ผมก็เลยไม่ใช้ อ่า ไอ้พวกนี้ก็ ไม่มีการรวมฟิกนะครับ สำหรับคนที่มีแล้วไม่รู้ได้หรือเปล่านะ มันไม่ขึ้นได้รับในตอนนี้ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ คนที่แบบเคยได้แล้วอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เขาไม่ได้เขียนบอกมานะครับผม แต่รับ หนึ่งพันสองร้อย เพชรเลยนะครับ แต่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ จะได้มา แล้วก็ ตั๋วสุ่มซุปเปอร์ลุ้นโชคนะครับผม ก็จะได้ บัตรเชิญไม่คาดฝัน เข็มกลัดนายอำเภอ ม้วนคำประกาศิต เครื่องบิน ceo ลูกข่างน้ำหอม หลากสี แหวนหลากสี ระฆังทอง แล้วก็หมวกนักแข่งคริสตัล แล้วก็หมวกนักแข่งธรรมดา โหหมวกนักแข่งคริสตัลอยากได้ แต่ไม่ค่อยเพิ่มเยอะ อยากได้ตั๋วคริสตัล เอ้ยแต่ตั๋วคริสตัลมันมี ceo ดีกว่านะวะ เอาเถอะนะฮะ อยากได้น้ำหอมคริสตัลแล้วกัน อ่ะ แล้วก็ฉลองการอัปเดต patch ใหม่นะครับ รับ สามร้อย เพชรนะครับ สามร้อย เพชร แล้วก็ห้ามขายตอนนี้นะครับ เอ่อ ย้ำเลยนะครับ แล้วก็สามารถขายคืนได้หลังจากอัปเดต patch ใหม่นะครับ หรือวันที่ สิบแปด เป็นต้นไป เข็มกลัดนายอำเภอนะครับ อ่า เขาเรียกบอกว่าถ้าโดนขโมยก็ขโมยกลับนะครับ ถ้าเขามาตกเมืองเรา เฮ้ย ถ้าเขามาตกที่เดียวกับเรา เราดูด จากปกติเราไปตกที่เดียวกับเขา ก็พอสมควรอยู่นะครับผม ถือว่าดีนะแต่จากสำหรับเข็มกลัดจากใน arena นะครับ ในจี arena อ้ายผมยังแบบเคืองๆนะฮะ ได้หกอัน อันสุดท้ายไม่ได้นะครับ เอาประมาณ เอ้ย เริ่มอ่านอันนี้ ก็อย่าขายจนกว่าถึงปิดปรับปรุงนะครับผม โอเค เรามาสุ่มกันเลยดีกว่า พูดมากไปก็ไม่ดี เออ เอาเป็นว่าไม่ค่อยพอ ไม่ค่อยชอบนะ ผม เออไม่ค่อยสบายและเสียงมันเปลี่ยน โอ้โห สุดยอด จี เอส เหรอ อ่ะ ไปก่อนแล้วกันไป ลองดูก่อนนะ ได้เลยเปล่า ฟึบ ไม่ได้ ได้ยากหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผม A บวกขายไปเลยไหม ขายไปเลยแล้วกันอืม ไม่เห็นจะได้เลย ผม เอ่อ มันเสียเวลานะตรงนี้ มันเปิดนาน ผมไม่รู้มันจะเร่งเวลายังไง ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสอบด้วยนะครับ ไม่ขึ้นด้วย โอ้ อ๋อ ได้มาแล้ว เครื่องบรรจุชีพหลากสี อ๋อ อีเวนต์นี้แจกดีอยู่นะครับผม แต่ยังไม่เคยได้ พวกของที่มันให้มานะ ปัจแจมีแล้วโว้ย เอ่อ ผมขาดปัจจัยอย่างเดียว เอ้ย ผมขาดไม้ตะพดอย่างเดียว น่าจะใช่นะครับ นึกว่าออกเอสอีก โอ้โห ออกบ่อยมาก เดี๋ยวเอาไปดูก่อน นี่ครับ ปัจจัยมีแล้วครับ ขาด เอ่อ ขาดไอ้นั่นอย่างเดียวครับผม ขาด เอ่อ เดี๋ยวเอา A บวกมาอัพดีกว่า A บวกไม่ต้องไอ้นั่นละ A บวกมาอัพหลักสีเอาแล้วกัน ขาดไม้ตะพดอย่างเดียวนะครับผม ได้แล้ว แต่ไม่ขึ้นนะ โอ้โห ถุงมือ อย่าเลยไม่ค่อยอยากเสี่ยงเท่าไหร่ ถุงมือนักเสี่ยงโชค เสี่ยงแล้วได้ของไม่ดีอะดิ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย สีฟ้าธรรมดาคืออะไรอะ อ๋อ โคเวอร์สีแฉกนะ สุดยอดนะครับ เอ่อ ไม่ค่อยได้ทองนะ เอ้ย ได้อยู่นะ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เอ้ย ส่งมาเยอะแล้วนะเว้ย เริ่มหมดกำลังใจแล้วนะเว้ย เกมเศรษฐี แบ่งกันบ้างเถอะ คือครั้งนี้มันรวมฟิกไม่ได้อะ เออ มันติดที่ตรงนี้แหละ เออ คือทุกท่านนะครับ ครั้งนี้รวมฟิกไม่ได้นะครับ ทุกท่าน ก็ไม่ต้องห่วงครับ เอ่อ ช่วงนี้เป็นเวลามืดค่ำนะครับ ผมไม่นอนนะครับ ผมรอ เอ่อ มันเขียนอีเวนต์มานะครับ ผมก็เลยมารีวิว ไม่ต้องห่วงครับ ผมง่วงก็ขออภัยด้วยนะครับ ทุกท่าน เอ่อ ก็เสียงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ย อะไรวะเนี่ย เหลือจะ จี เอส แล้วใช่ไหมนะ ผมได้จี้อะไรมาใหม่เนี่ย เออ นี่นะครับ ซองบินสีลุ้งนะครับผม เอาเถอะมา บวกก็บวก ไม่ใช่นี่ดิ บวกไปกันไป เยี่ยม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เยี่ยม อีกทีนึงมา โอ้โน ลดราคาจี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ลดราคาการสุ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ แล้วก็คะแนนลัคกี้ได้ยากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดิ ได้โคตรยากเลยสุ่มมาตั้งเยอะแล้วยังไม่ได้สามเลย โอ้โห มันจะยากขนาดไหนวะเนี่ย ลืมดู เฮ้ย มันใช้ทองเยอะขนาดนี้เลยสุ่มไปแป๊บเดียว เวลสี่เอง โอ้โห ใช้ทองโคตรเยอะเลย เวล เวลห้าเพิ่มสิบสาม เวลสี่เพิ่มสิบหก นี่ สุดยอดนะฮะ นิดเดียวผมก็เอานะครับ ตั๋วบินนะครับ ฝากตัวด้วยนะฮะ กับตั๋วบินอันใหม่นะครับผม เหอะ เรียกว่าเหอะก็ได้ เครียดเลย ออกอะไรมาเนี่ย ออก บี ด้วย โอ้ ไม่ออกทองว่ะ เอาเถอะไม่เป็นไรนะครับ มา สุ่ม จี เอส เลยแล้วกัน ไม่ใช่อันนี้นะฮะ ไม่ใช่อันนี้ ขอให้ที่มีทั้งหมดขึ้นด้วยเถอะ เริ่มแรกมาก็ไม่ขึ้นแล้วอะ อืม ค่อยหาก็ได้นะฮะ ค่อยๆหา ค่อยๆไป ค่อยๆไป มันจะได้จริงเปล่าวะ เออ ไม่น่าไหวแล้วเนี่ย ดูแล้ว เบา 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 เบาก่อนไหม ช่วยชีพมีแล้ว ที่เต็มนะครับผม ขายก่อน ว้าว มีแต่เอสนะเนี่ย เอสเต็มคลังเลย ถ้าอันนี้ติดก็โอเคไปรวมห้าเลย ติดเถอะ เยี่ยมดีมาก นี่เรียบร้อย ที่เหลือก็ใช้เอสรวมนะครับ แม่ลูกดอกแล้วกันกับถุงมือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เยี่ยม แล้วก็ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียบร้อยแล้ว ใส่แทนไปเลยปะ ใช้งาน เรียบร้อย จี เอส ผมก็พอสมควรนะฮะ ก็ยังไม่ถือว่าเยอะมากนะ แล้วก็ของดีก็ยังไม่ค่อยมี ขอสักร้อยเพชรได้ไหมอีเวนต์เนี่ย เกินก็ยิ่งดี ขอกันเถอะ ไม่โลภ สักร้อยเพชร สองร้อยเพชร อะไรเงี้ย รู้แต่ว่าไม่ขึ้นข้างบนเลยอะ ไม่จะพดได้แล้วนะ เย่ เย่ อะไรวะเนี่ย โอ้ย ทุกทุกท่านครับ ตอนนี้ ทุกท่านครับ ตอนนี้ เอ่อ มันได้ยากมากนะครับ สลายการนางฟ้าลมสไนเปอร์ อ่าหมดแล้วครับผมทุกท่านครับ ก็ต้องขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่มันหมดแล้วนะครับผม อ่าผมได้มาแค่นี้นะฮะ และก็แบบใจหาย กันเลยทีเดียว ที่ยี่สิบกว่าอันนะฮะได้มา แค่นี้นะครับ เอาเถอะ ได้ยากเนี่ยมันก็เลย ให้เพชรมาเยอะ ไม่เป็นไรนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับถ้าจะไม่ไหวนะครับสำหรับผมก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับก็หายากนะครับยังไงก็ คนที่โชคดีก็หาไปนะครับส่วน คนที่โชคดวงซวยนะฮะแบบผมนะครับก็ เตือนไว้ก่อนนะคุณจะหมดตัวนะครับ โอเคงั้นเจอใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย เย้